มทิศทางของทองคำจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ คุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
ครับผมทำไมเช้านี้ทองคำยังถูกเทขายร่วงลงมาได้อีกครับ
หลักๆเมื่อวันศุกร์มั้งคะมีประธานเฟดของที่หนึ่งมีออกมาแถลงว่า
นายบุลาด
อาจจะ มีการประธานเฟดของสาขาเซนต์หลุยส์นะคะ
อ๋อเซนหลุยเซนหลุยฮะ
ค่ะมีออกมา แถลงว่าครั้งหน้าที่มีการประชุมเดือนตุลาเนี่ย
ครับ
เชื่อว่าน่าจะมีการลดขนาดของ
QE
QE ลง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่พอหลังจากประกาศมาอย่างนี้เนี่ยทองคำก็ย่อลงมาเลย
อ๋อ
40 เหรียญ
ย่อลงมาเลย
ค่ะ
โอ
เช้านี้ก็สังเกตว่า
้
sentiment ตลาดไม่ดีเท่าไหร่มีการย่อลงมาทำ low อยู่ระดับ 1,313 แต่ก็มีแรงรับซื้อขึ้นมาเชื่อว่ารับต้านนะคะของวันนี้น่าจะอยู่ประมาณ
อ๋อครับ
1,300 1,335 แต่ถ้า
อืม
1,300 เอาไม่อยู่ก็มีโอกาสที่จะเห็น 1,285 คือ
โอ้
โลเดิมของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
อืมครับ
ค่ะจากตอนนี้ไปเนี่ยถ้ามองตามปัจจัยพื้นฐาน
อืม
แต่ไอตัวที่จะมีการผลักดันให้ทองคำย่อลงมาเนี่ยหรือผลักดันขึ้นเนี่ยมันมี2ตัวมันมีผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานวัน ที่ 26 ซึ่งไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการเยอะขึ้นแต่ทองคำย่อลง
โอ้ อืม ไม่ค่อยดี เพิ่มขึ้นอืม โอ้ครับ
ไม่ตอบโจทย์นะคะสัปดาห์ที่ผ่านมา
ไม่ตอบโจทย์ใช่ฮะ
ค่ะ ตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ครั้งสุดท้ายที่จะออกครั้งที่แล้วประกาศมาที่ 2.5 เขาคาดการณ์ที่ 2.7 เชื่อว่าน่าจะได้ 2.7 ตัวนี้น่าจะเป็นตัวกดดันทองคำให้ย่อเพราะฉะนั้นโดยองค์รวมเรามองว่าปัจจัยทางเทคนิคดูแล้วก็น่าจะย่อปัจจัยทางพื้นฐานก็ยังเห็นว่ามันยังเป็นลบกับทองคำแต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยการคาดการณ์กับผลประกอบการออกมามันไม่ค่อยได้สอดคล้องกันบางครั้งบางครั้งก็โดดพรวดไปเลยเป็นนั่นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแค่
อืม อืม
indicator ตัวหนึ่งนักลงทุนต้องจับตามองว่าถึงเวลาประกาศแล้วเป็นไปตามนั้นไหมดีกว่าหรือว่าน้อยกว่า
อืม อืม
ตรงนั้นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ในการประกอบการการลงทุนนะคะ
โอ้ครับ
สัปดาห์นี้เราประเมินว่าแนวต้านใหญ่อยู่ที่ 1,350 แนวต้านใหญ่แนวรับใหญ่อยู่ที่ 1,250 ค่ะ
อืมแล้วคุณพวรรณดูว่า ทองคำมีโอกาสทะลุ 1,300 เหรียญลงมาถึง 1,280 เหรียญได้ไหมครับในสัปดาห์นี้
อยู่ที่แรงขายเลยค่ะถ้ามาแตะแถว
อ๋อ
1,300 ถ้าหลุด 1,300 แล้วเชื่อว่าจะมีแรงขายลงมาค่อนข้างเยอะ
โอ้มีแรงขายอีกนะ แม่ทำไม
ค่ะ ถ้า
ทำไมครับ
1,300 รับอยู่ก็น่าจะ rebound เหมือนเมื่อเช้านี้ที่ 1,313 รับอยู่ก็ rebound ขึ้นมาสูงมากเร็วมากขึ้นมา10 เหรียญแต่ถ้ารับไม่อยู่คือเดี๋ยวนี้ต่างประเทศเขาใช้ระบบ
อืม ครับ
electronic trade เพราะฉะนั้นการที่พอมันหลุดจุดใหญ่แต่ละจุดมันมีโอกาสที่จะลงแรงแล้วก็ขึ้นแรงนะคะ
อ๋อ คือเป็นโปรแกรม trading นะฮะ
ใช่ค่ะ
เซตโปรแกรมไว้เลยพอถึงระดับแนวรับนี้ก็ ขายหรือว่าถึงแนวนี้นะฮะก็ซื้อนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมครับ ก็แล้วคุณพวรรณดูตอนนี้นักลงทุนไทยนี่ราคาลงมาต่ำๆนี่ยังมีคนเข้ากล้าซื้อบ้างหรือเปล่าครับหรือว่ารอดู
ก็อยู่ที่ความเชื่อนักลงทุนบางคนก็ถือว่าซื้อสร้อยทองซื้อเหรียญซื้ออะไรไปเก็บ
อืม
ก็ถือยาวถือว่าราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะถ้าเก็บยาวโอกาสที่ทองคำจะมีการปรับตัวขึ้นก็มีแต่นักลงทุนที่ลงทุนเป็นระยะสั้นช่วงนี้ก็ยังไม่น่าเข้าซื้อเท่าไหร่น่าจะรอให้ทองคำย่อลงมาหรือดูตลาดอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถเบรกผ่าน
อืม
1,335 ขึ้นไปได้ไหมถ้าเบรกผ่าน 1,335 ขึ้นไปก็จะดูทองสดใสขึ้นแต่ถ้าไม่สามารถเบรกอันนั้นขึ้นไปก็มองว่าน่าจะมีการย่อลงค่ะ
อืมนะครับ
แต่ถ้าเทรนด์ตลาดเราก็ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ
อ๋อครับอ้าวก็เทรนด์ยังเป็นขาลงอยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็โหช่วงนี้ทองคำนี่อ่อนตัวลงมาตลอดเลยนะ
ค่ะ
คนที่ซื้อไว้ก็หน้าเหี่ยวไปหน่อยนะ <laughs> ตอนนี้
ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
ก็ต้องรอนะฮะต้องรอ
กอบกับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีปัญหาของการเหวี่ยงของบาทอะค่ะบาทสัปดาห์ที่แล้วไปทำไฮอยู่32กว่าซึ่งถ้ามาเทียบกับวันนี้มันต่างกันบาทหนึ่งเลยนะคะค่อนข้างเยอะอะค่ะ
อืม อ๋อ ใช่ วันนี้บาทเหลือ31บาท10ตังค์ถึง12 13ตังค์เองนะ
ใช่ค่ะ ค่อนข้างเยอะค่ะมาจากฟันโฟที่ไหลเข้าไหลออกไม่ว่าจะเป็นตลาดทุนซึ่งปริมาณที่เข้าออกเห็นบางวันก็เป็น
อืม อืม
3-4 หมื่นล้านเหรียญ
โอ้
ไอ้ล้านบาทอะนะคะก็ค่อนข้างเยอะอะค่ะ
เยอะมาก
ค่ะเมื่อวันศุกร์เท่าที่เห็นเนี่ยค่ะตราสารหนี้ไทย
อืม
37,000 ล้าน
อืม
ตลาดหลักทรัพย์ 2,000 ล้านค่ะก็เยอะอยู่ค่ะ
ครับ โอ้นะฮะก็ถือว่าเยอะมากเลยนะฮะเข้าเข้าออกออกยังไม่แน่ใจนะฮะฝรั่งจะโอนเงินกลับมาจริงหรือเปล่านะฮะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลด QE ลงไปฝรั่งก็โอนเงินกลับ
ก็คงจะต้องดึงเงินกลับไปครั้งหนึ่ง
โอนเงินกลับสหรัฐก่อนถอยตั้งหลักนะฮะ
ใช่ ค่ะ
โอ้แหมตอนนี้ยุ่งจริงๆ
ค่ะ
แล้ว คุณพวรรณดูทางด้านจีนกับอินเดียจะมีส่วนเข้ามาซื้อทองไหมครับเมื่อราคาทองอ่อนลงมาถูกๆอย่างนี้ล่ะครับ
ช่วงนี้แรงซื้อของจีนก็เริ่มหายไปนะคะ
อืม
กอบกับอินเดียได้ข่าวว่าจะมีการขึ้นภาษีอีกแล้ว
เอาอินเดียนี่รู้สึกเขาจะปรับภาษีนำเข้าทองคำขึ้นขึ้นลงลงอยู่เรื่อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็คงจะต้องหาจุดยืนนะคะ
โอ้
คงอันนี้คงจะต้องดูไประยะหนึ่งจนกว่าเขาจะได้จุดยืนว่าเขาจะไปทิศทางไหนจริงๆค่ะเพราะการขึ้นภาษีก็ทำให้ยอดที่
โอ้
import หายไปเลยอะค่ะ
โอ
เดือนที่แล้วรู้สึกจะ
้
import ไม่กี่ตันเองนะคะ
โอ้จีนเองก็แผ่วลงนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะความต้องการทองในอินเดียก็ยังเยอะอยู่กอบกับไม่มีเหมืองที่นั่นน่ะนะคะ
อืมก็แผ่วลง โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาความต้องการเยอะๆกับภาษีขึ้นมาเนี่ยก็ต้องดูค่ะว่าเขาทำกันยังไงแต่รายละเอียดคงไม่ทราบเพราะประเทศอินเดียไม่เคยติดต่อค่ะ
ทองจะขึ้นได้อย่างเดียวต้องสถานการณ์การเมืองการทหารนะอย่างเช่นซีเรียหรืออย่างไนโรบีเคนยาที่กลุ่มอัลกออิดะเข้าไปบุกยึดห้างยึดตัวประกันเนี่ยยิงคนตายไป60กว่าคนอันนี้ มีส่วนกระทบตลาดทองคำบ้างไหมครับคุณพวรรณ
ไม่มีใครพูดถึงเลยค่ะตลาดนี้
ไม่มีใครพูดถึงเลยเหรอโอ้โห
<laughs> ค่ะ
<laughs> แอฟริกาเหนือ
นี่ถ้าเป็นซีเรียเขาจะตื่นเต้นกันมาก อาจจะเป็นเพราะว่าอเมริกายังไม่ได้มี
โอ้
action อะไรหรือเปล่าคะ คือ
อืม
สุดท้ายแล้วอะประเทศไหนจะมีปัญหาถ้าอเมริกาไม่ได้ออกมา protect หรือออกมาทำอะไรเนี่ย ตลาดก็ไม่ได้รับข่าวเท่าไหร่อะนะคะ
อืม ตลาดก็ไม่สนใจ
เพราะว่าพี่ใหญ่หรือ UN หรืออะไรเข้ามาก็ทำให้เห็นว่า action ของตลาดโลกเนี่ยเริ่มเข้ามาก็อาจจะมี Impact กับทองคำแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเหตุการณ์ในประเทศ
อื ม
ซึ่งมันไม่ได้มีใครเข้าไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะไม่มีผลกับทองคำอะค่ะ
ครับ เอาละครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเอาละครับก็แหมมันมีข่าวนะฮะเคนยานะครับกลุ่มอัลกออิดะบุกเข้ายึดห้างสรรพสินค้าใหญ่นะฮะใน กลางกรุงไนโรบีเมืองหลวงของเคนยานะครับคุณบุรกิจครับ
ครับ